แบบนี้เลยก็ได้นี่
ทุกอย่างดองหมดเลยครับ
แซ่บ
ก็ทราบบ่ซ้ำยัง นี่ พี่เตอร์นี่ขายอะไรนี่
ไข่อะไรไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้นะไข่ปู
ไข่ปูพี่น้องไข่หอย
ไข่กุ้ง ยำสามไข่
ดึมๆในปากเลยครับ
สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงวอจอยมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับวันนี้นะครับเรามาเลาะเซาะแซบกันครับที่ร้านดูปองดองยำนะครับเป็นร้านเปิดใหม่ครับที่ตลาดสุนทรีนะครับเป็นสาขาที่6จังหวัดนครพนมนั่นเองครับนี่เลยนะฮะนะ ดูปองดองยำ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่ บรรยากาศหลักล้านเลยนะครับบรรยากาศนี้วิวหลักล้านเลยทีเดียว นะครับนี่คือ บรรยากาศนะครับในร้านดูปองดองยำนะครับตอนนี้กำลัง เซตระบบนะครับเพื่อจะทำการเปิดให้บริการกันในวันนี้เลยนะฮะ โอ้โหดูวิวครับดูวิว ดูวิวฮะนี่ ว้าว สวยงามมากสวยงามมากนะครับร้านดูปองดองยำครับ นี่เลยฮะโอ้ยดูวิวก่อน นู่น ฝั่งสปป.ลาวครับคุณผู้ชมครับนั่นคือท่าแขกแขวงคำม่วน นะครับฝั่งสปป.ลาว นั่งทานข้าวที่นี่นะครับ ได้บรรยากาศนะครับยังไม่พอฮะยังได้วิวหลักล้านนะครับซึ่งมีภูเขาหินปูนทางฝั่งสปป.ลาวด้วยนะครับ และที่สำคัญคือเมนูที่นี่นะครับเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ นี่เลยฮะยังมีสาวๆมาแอบถ่ายภาพ เมนูอาหารด้วยนะครับ อันนี้เป็นกุ้งถังครับกุ้งถัง
บ่าวเตอครับ
ครับ
นี่คือลูกค้าครับบ่าวเตอ
เอ้า
เขามาคนเดียวแล้วก็กิน
บอกภูมิใจ
คนเดียวด้วยบ่าวเตอใช่เลยครับ
สั่งคนเดียวเลยนะ โอ้โห
โหดมาก
ดูเมนู นะฮะดูเมนูภูมิใจไม่ผงออนทัวร์ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูเมนูก่อนนะฮะ นี่กุ้งถังครับกุ้งถัง เด็ดๆเลยฮะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะฮะกุ้งตัวใหญ่ๆเลย ว้าว แล้วยังมีเมนูยำนะครับ นี่ฮะเมนูยำอันนี้ยำน่าจะเป็นยำแซลมอนนะฮะ ตอนใหญ่ๆเขาบอกเจ้าของร้านเน้นตอนใหญ่ๆนะฮะเนี่ยดู นี่เป็นกุ้งดองปลาร้านะครับ กุ้งดองปลาร้า แซ่บๆนะฮะ โหเมนูนี้เมนูไข่ฮะ ยำสามไข่ นะครับมีทั้งไข่กุ้งไข่ปู นะครับ นี่เลยฮะโอ้ย เด็ดๆทั้งนั้น นะครับ นี่เป็นหอยแครง นี่เมนูใหม่ เป็นชื่อเกาหลีหรือญี่ปุ่นไม่แน่ใจ โอ้ย แซลมอนดองซีอิ๊วนะครับ นะแซลมอนดองซีอิ๊ว นี่เป็น signature ของร้านครับ โอ้น้ำลายแตก คุณผู้ชมครับน้ำลายแตกเลย บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบทนไม่ไหวแล้วครับ ผมจะแอบกินของเขานี่แหละ เขาสั่งไว้แล้วเขาก็หนีฮะ เขาสั่งแล้วเขาก็หนีนะฮะเราก็จะแอบกิน นะ ขอแอบกินสักหน่อยนะฮะ เนี่ยพาคุณผู้ชมน้ำลายแตกไปด้วย นะเอาให้ครบทุกเมนูที่วางอยู่ตรงนี้เลย นะฮะอันนี้ปูม้า ทำปูม้ายำปูม้านะ อันนี้ยำ หมูยอนะฮะ ยำปลาหมึก
สิคู่ควรน้องลา
ปลาหมึกตอนใหญ่ๆนะฮะ
ไอ้บ่แม่นดาราบ่แม่นเฒ่าแก่โลงสี
นี่คือเมนูทั้งหมดนะครับที่ เราได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับสำหรับ วันนี้ นะครับเลาะเซาะแซบครับบ่าวเต๋อและบ่าวภูมิใจไม่ของออนทัวร์นะฮะ พากันมาเลาะมาเซาะมาแซบกันจนได้นะครับจนได้ มีข้าวด้วย ข้าว มีกุ้งถัง
ฮักน้องคนเดียว
โอ้โหครับคุณผู้ชมครับ แบบนี้ ทำไงดี เราจะทำยังไงดี มันถึงจะเหลือนะ <laughs> ทำยังไงดีเราถึงจะกินเหลือ นะครับต้องพูดแบบนี้นะฮะโอ้โหเมนูแต่ละเมนู เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ยทำไงดีวะเจ้าคนที่สั่งไว้ก็ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับ ใส่บ่าวเต๋อจะได้แอบกินแล้วนะฮะ ขออนุญาตกินก่อนนะบ่าวภูมิมาเร็วๆ คนที่สั่งหนีเลยเด้ เพิ่นอยากอายเขาว่านะครับเพิ่นเลยหนีไป ของก็สิได้ทดสอบแล้วเพิ่นว่ากันซะ โอ้โห นี่ปูไข่นะครับ นะปูไข่ เนี่ยไข่แน่นๆไข่เน้นๆ เอาล่ะครับพี่น้องครับได้เวลา เสวยพระกยาหาร <laughs> อุ้ยเมนูเด็ดๆทั้งนั้นนะครับนี่ ก็จะขออนุญาต แอบชิมก่อนนะครับเพราะว่าคนที่สั่งไม่อยู่แล้ว บ่าวเต๋อสิขอลอยกินซะก่อนพี่น้องนี่ ผมจะชิมปลาแซลมอนนี่ นี่ครับพี่น้องตอนใหญ่ๆ ทางร้านบอกว่า เน้น ตอนใหญ่ๆนะครับนี่ เน้นตอนใหญ่ๆเลย ผมก็จะทำใหญ่ๆเหมือนกัน นะอุ้ย น้ำแตกเลยบ่าวภูมิ เอาน้ำยำราดก่อน ครับ น้ำยำราด ไหนบ่าวภูมิก็เหมือนกันเลยครับ คิดเหมือนกันเลย
นี่บ่าวเตอร์ครับเขาว่า
นะ
พริกนี่อร่อยมากผมให้บ่าวเตอร์เม็ดหนึ่งครับ
โอ้โห เอาบักพริกมาให้ผมนะครับนี่ เห็นไหมพี่น้องนี่ เอาบักพริกมาให้นะมันใหญ่ๆเลย แต่ก็คงไม่ได้นะครับผม ไส้ไม่ค่อยดี
<laughs>
ถ่ายไปด้วยกินไปด้วยนะคุณผู้ชมนะ มือเดียวนะครับ กระบี่มือหนึ่ง แบบนี้เลยก็ได้นี่
ทุกอย่างดองหมดเลยครับ
แซ่บ
ทำไมต้องดองหนึ่ง
อะไรมาภูมิ
แซ่บ โคตรเด็ดเลยครับพี่น้อง
แล้วนี่ผมกินเห็ดเบอร์นี่
นี่ เพิ่มพลังครับ หอยนางรมครับ เด็ดเลยเด็ดเด็ดเด็ดนี่เครื่องเคียงสุดยอด
แสดงว่ามีการเตรียมตัวอะไรสักอย่างแล้วบอกคุณ
จัดเต็มเลยพี่น้องเอยเพิ่มพลังเพิ่มพลังมาจังคึก
บ่แม่นเฒ่าแก่โลงสี น้องคนดี สิฮักอ้ายบ่
ผมกินนี่ผมกินนี่
อันนี้ ไข่สามรสบ่
มาชิมดูดิ ไข่สาม
สามกษัตริย์บ่สามอย่าง นี่ พีเตอร์นี่ไข่อะไรนี่
ไข่อะไรไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้นะไข่ปู
ไข่ปูพี่น้องไข่หอย
ไข่กุ้ง ยำสามไข่
หนึบๆในปากเลยครับสุดยอด
หนึบหนึบในปากโอ้โห
แนมไผ ฮักแต่น้องแต่น้อยจนใหญ่ ความสุขของ
หนึบในปากครับผมลองดู
ขอได้แต่ฮัก วาสนาบ่คู่ควรคนดี
ผมลอง
อ้ายผู้นี้สิลบทางไป ลบทางให้พญาให้เศรษฐีใหม่
หนึบหนึบในปากหนึบหนึบในปาก
ขอแต่ได้ฮัก
ทุกอย่างไหม รีวิวเลยก่อนนะ อันนี้เป็นวิว หลักล้าน เด็ดสุดในย่านนี้ กินไปด้วยดูวิวไปด้วยครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าคุ้มค่ามาก เพราะว่าเมนูแต่ละเมนูก็ไม่ได้แพงนะครับก็หลักร้อย นี่เขาบอกว่า อันนี้เป็น แซลมอน
ใหญ่ความสุขของอาย
แซลมอนนะซีอิ๊วนะบอกผม
ขอได้แต่ฮัก วาสนาบ่คู่ควรคนดี
เอาสรุปเพลงก่อนเด้อ
อายผู้นี้สิลบ
นะครับ
ทางไป ลบทางให้พญา
อืม
ให้เศรษฐีใหม่ คนคืออาย
ยำ อย่างก็
ขอแต่ได้ฮัก
แซ่บ
ลบทางให้พญาให้เศรษฐีใหม่ คนคืออาย
ผมอยากชิมทุกเมนูนะ
ขอแต่ได้ฮัก
ผมจะได้รู้ว่า อันไหนอร่อยสุด
ยำ สุดเลย
ดูปองดองยำ ดูปองดองยำครับคุณผู้ชม เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านเปิดใหม่นะครับ เป็นร้านที่ เปิดใหม่ๆเลยนะฮะอยู่ที่ตลาดสุนทรี ท้ายเมืองนครพนมนะครับอยู่บริเวณตลาดเลยท้ายตลาด ก็เดินเข้ามาลึกหน่อยนะครับเดินเข้ามาลึกหน่อย นะเมนูก็หลักร้อยนะครับแต่วิวนี่หลักล้าน นี่ฮะ ของโปรด บอกเลยว่าเด็ดมาก รสแซ่บ ยังมีเมนูกุ้งถังด้วยนะฮะ
คนคืออายคือสิบ่มีปัญญา
นี่กุ้งถัง
สิคู่ควรน้องลาคนดี
นะ
อายบ่แม่นดาราบ่แม่นเถ้าแก่โรงสี
ใครที่ชอบกุ้งถังก็ทานได้
น้องคนดี
อันนี้เขาบอกว่า
สิฮักอ้ายบ
เป็นเมนูกุ้ง
ได้แต่แงนเบิ่งฟ้า
ดองนะปลาร้านะครับต้องชิมหนึ่งตัว
วาสนาเฮาคือห่างไกล
ขอบคุณ
น้องคือนางฟ้าอ้ายคือคนเลี้ยงไก่
กุ้งดองปลาร้า ขอชิมหนึ่งตัวแล้วกัน
เฮ็ดจั่งใด
นะ
สิควรคู่น้อง
สวนชายโขงนครพนมครับ
อ้ายฮักฮักฮักน้องคนเดียว
ผมขอชิม
บ่คิดเดียวสิเบิ่งแนมไผ
อากาศเย็นๆครับลมแรงมากครับ
ฮักแต่น้องแต่น้อยจนใหญ่ความสุข
หนึ่งเมนู
มาแล้วมาแล้วคนแรกครับสวัสดีครับเอ้าผมทิพย์ไทย
ของอาย ขอได้
วิไลวงศ์จากฝั่งสปป.
แต่ฮัก
ลาวครับที่เข้ามารับชมไลฟ์สดยามแลงครับนี่คือ
วาสนาบ่คู่ควรคนดี
บรรยากาศยามแลงที่สโมสรชายโขงจังหวัด
อยากชิม
อ้ายผู้นี้
นครพนม
กุ้งดองปลาร้า
สิลบ ทางไป
สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนครับอากาศหนาว
ลบทางให้พญา ให้เศรษฐีใหม่
มาทักทายกันยามแลงแล้วครับ
คนคืออาย
สวัสดีครับที่ยินเดียวจากฝั่งสปป.ลาวครับวันนี้ครับผมแม่โขงออนทัวร์แล้วก็บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับมาเลาะหาแนวกินแรงพี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศครับร้านเปิดใหม่บ่าวเต๋อ
ขอแต่ได้ ฮัก
ครับผม
ร้านยังครับ
ดูปองดองยำ
ร้านดูปองดองยำครับพี่น้องครับเมนูอาหารนี่ครับพี่น้องนี่เต็มโต๊ะเลยครับนี่ครับเมนูยำปูม้าแล้วก็ว่าจะเป็น
แซ่บ
หอย
อือฮึ
อย่างนี้นี่หอยแมงภู่แล้วก็
หอยนางรม
หอยนางรมแล้วก็มีพวกปลาแซลมอนครับพี่น้องนี่
อยากชิม
สุดยอดเลยครับนี่บ่าวเต๋อจัดเต็มเลยครับ
ผมอยากชิมป
สุดยอดเลยสบายดีสบายดียามแลงูเด้อ
ไข่
ปูไข่ดองเนาะ
ครับ
ครับ กินแบบสดๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวเต๋อครับมื้อนี้ กินบ่หมดห้ามเมือครับมื้อนี้เฮาจัดเต็มเลยครับนี่ซ้อมปีใหม่ครับ
เอาชิมดูก่อนนะ
อันนี้เป็นร้านอาหาร เมนูยำครับเมนูดองครับพี่น้องครับอาหารทะเลครับพี่น้องนี่
โอ้
อยู่ตลาดสุนทรีครับท้ายเมืองจังหวัดนครพนมครับพี่น้องอยู่ติดกับริมโขงถนนสวรรค์ชายโขงเลยครับ
วาสนาบ่คู่ควร
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศสุดยอดเลยครับ
เละเลยคันนี้เละเลย
ถ้าขนาดไหน
นี่พี่น้อง
มากินกันสองคนครับไปที่อยู่ใกล้ๆกับ
ให้พยา
เชิญเลยครับมากินน้ำเดียวครับ ฟ้าวขับรถมาด้วยครับ
บ่าวภูมิใจแม่โขงออนทัวร์ครับ
ครับ ไลฟ์สดครับพี่น้องครับ
กำลังไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดเบิ่งบ่าวเตอร์กินเมนูปูดองนะ นี่บ่าวเตอร์ครับมื้อแรกอยากคึกคักนี่ต้องกินเมนูนี้ครับ ยำหอยนางรมครับ
นี่ป่ะ
ครับแม่นแล้ว
ขอแต่ได้
มา พี่น้อง
ครับพี่น้องครับ ในช่วงนี้ครับตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมไปหาปีใหม่ครับพี่น้องอยู่ในช่วง เช็คอินเนาะลด 5% ครับร้านนี้ครับพี่น้อง
Grand Opening
มากินได้ครับพี่น้อง
เปิดร้านใหม่
ร้านใหม่ครับอยู่ติดกับตลาด อยู่ติดกับร้านเดอะทรีครับสวัสดีครับคุณพี่อนุวัฒน์อัศสามารถครับสวัสดียามแลงด้วยครับช่วงนี้ก็ ที่นครพนมก็ลมแห้งครับอากาศเย็นในช่วงแลงนะครับพี่น้อง อากาศน้ำโขงลงครับหาดทราย
คำใหญ่ๆมันนู่นนี่
ทองสวรรค์ชายโขงครับบรรยากาศนักศึกษาพากันมาถ่ายรูป
พี่น้องนี่คำใหญ่ๆนี่
เตรียมรับปริญญาพรุ่งนี้ครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศหาดทรายทองครับนี่มาเที่ยวมาชมกันได้ครับสวรรค์ชายโขงครับนี่เป็นถนนวิวหลักล้านครับร้านนี้พี่น้องเลย
แซ่บ
ถ่ายรูปงามทุกจุดเลยครับ สัญญาณหายอีกแล้วพี่น้อง สัญญาณบ่ดีคือตัวเอง
เอาละครับพี่น้องครับเอาเป็นว่าเงินนี่นะครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบ บ่าวภูมิใจเป็นของวันทั่วครับ พาพี่น้องมากิน เมนูยำรสเด็ด นะครับหลากหลายเมนูรสชาติจัดจ้านราคาหลักร้อยแต่วิวหลักล้าน
โอ้คนมาถ่ายรูปเลย
ที่ร้านดูปองดองยำนะครับ เป็นร้านยำติดริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับสามารถมองไปเห็นฝั่งสปป.ลาวได้อย่างสบายเลย
โอ้แสบร้อน
นะ จ๊ะมาให้ได้นะครับ แล้วพบกันครับสำหรับมื้อนี้บ่าวเต๋อขออนุญาตลาไปก่อนเด้อ อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวสุขสบายดีปะโลงโป่งเป้ง
ดูว่า
สวัสดีครับ
ลุกขึ้นเลย ขึ้นเหี่ยวเลยเต๋อ